Take 2 action 3 2 1พ่อไม่ใส่แว่นอ่ะมันถ่ายยาก พ่อใส่แว่นจะง่ายกว่านี้ มา take 3 movie show underwater take 3เราอยู่ใต้น้ำได้ไม่นานอ่ะ
ขอจับแบบ
และนั่นคือเด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็คือเด็กผอมเด็กอ้วนนั่นเอง นั่นคือเด็กจิ๋วที่ว่ายน้ำไม่เป็น เราจะดูอันนี้เป็นโหมดปลา โหมดปลาอุ้ย โหมดปลาด้วย
บ๊ายบาย
เอายังเราไหมทิ้งทวนหนึ่งสอง เกือบเข้าปาก
หนูก็เหมือนกัน ป๊าป๊าวันนี้ขอกินมาม่าด้วยได้ไหม
หิวแล้วเหรอ หิวแล้วเหรอ
หิว
ปลาเขากินมาม่ากันหรือเปล่าเนาะ
ใช่แล้ว
เอามาสุดท้ายหนึ่งสอง
3 2 1เป๊ะแปะ
อย่าทำฟองดิทำฟองมองไม่เห็นอะไรเลย
ก็นั่นแหละจินตนาการทำฟอง ก็คืออย่างเงี้ยแบบวะ
ทำฟองมองไม่เห็นมองไม่เห็นดูนะลูกไม่เห็นแต่ฟอง
ก็ใช่ไงก็ทำฟองไว้ก่อนจะโผล่มาพอฟองหมดก็จะไอ้นี่ ใช่ปะ 1 2 3หนูว่าหายใจไม่ค่อยออก
โอเคพักก่อน
เปล่าไปพักกินมาม่ากันค่ะ
โอ้พักกันเหรอ